วัสดีครับช่อง phu thai channel เด้อครับมาแล้วมื้อนี้นำคลิปวิดีโอบุญประจำปีบ้านลาดค้อมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันครับมาติดตามรับชมกันได้เลยครับ ครับก็มาเว้าเป็นภาษาภูไทยเด้อครับเด้อมื้อนี้ ตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณวัดบ้านลาดค้อครับตำบลด่านม่วงคำอำเภอโคกศรีสุพรรณครับจังหวัดสกลนครของเฮานี่แหละครับ ก็ออกไปเบิ่งข้างนอกเนาะครับเนาะเพิ่นกำลังแห่กองบุญมาครับก็เป็นซุ้มประตูทางเฮาวัดบ้านลาดค้อครับเพิ่นก็มีซุ้มประตูที่สวยงามอยู่ครับ ครับสำหรับการแห่กองบุญก็รอสักครู่เด้อครับเด้อนี่เพิ่นก็กำลังแห่มาอยู่ครับผมก็ถ่ายหน้าวัดเฮอเบิ่งซะก่อนครับอันนี้ก็เป็นศูนย์เด็กเล็กบ้านลาดค้อครับตำบลด่านม่วงคำอำเภอโคกศรีสุพรรณครับ โน้นครับมาแล้วครับกองบุญเพิ่นแห่มาแล้วครับ มาแล้วครับเพิ่นก็มาพร้อมกับความม่วนซื่นโฮแซวแล้วครับมีการเปิดเพลงแล้วก็พากันเต้นมาเนาะครับ ครับการแห่กองบุญเพิ่นก็มีได้คณะนักฟ้อนนักล่ำมาได้ครับเอ้ยแต่เพิ่นก็จัดแบบสะดวกสบายเนาะเอาตามสภาพของชาวบ้านครับ ครับตอนนี้เพิ่นก็แห่กองบุญเข้าไปวัดแล้วครับเข้าไปทางในวัดแล้ว ต่อไปเพิ่นก็น่า แห่กองบุญอ้อมโบสถ์แล้วครับบัดนี้ รถคันนี้เพิ่นก็แก่กองบุญมากครับเด้อกองบุญก็มีอัฐบริขารหลายอย่างครับ ก็เป็นเครื่องใช้เครื่องซอยสำหรับพระภิกษุและสามเณรเนาะครับ นี่ก็คือโบสถ์วัดบ้านลาดค้อครับโบสถ์เพิ่นก็สวยงามเนาะครับเนาะ สวยงามมากเลยครับโบสถ์วัดนี้ ชาวบ้านเพิ่นก็พากันแห่กองบุญอ้อมโบสถ์ละครับเพิ่นก็ได้แห่อ้อมอยู่สามรอบนะครับ ครับสำหรับประเพณีการทำบุญของชาวผู้ไทยแถวบ้านผมนี่ก็มีแตกต่างกันพอเลอเนาะครับไปบ้านเลอก็อาจนะคล้ายๆกันครับ ครับรถคันนี้เพิ่นก็ใส่แก่กองบุญมาโดยเฉพาะเนาะครับเด้อกองบุญเพิ่นก็ มี สนะคือที่นอนเนาะครับมีผ้าห่มแล้วก็มีสาดเนาะ เออมีผ้าห่มมีสาดมีมุ้งมีหมอนล่ะครับเครื่องบริขารต่างๆล่ะครับสิ่งที่จำเป็นใช้สำหรับพระภิกษุและสามเณร ครับสำหรับงานบุญมื้อนี้ก็ ส่วนมากก็มีแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่เนาะครับมาเอ็ดบุญมื้อนี้ก็ มีความ สนุกสนานกันครับ ครับท่านผู้ชมครับหลังจากเพิ่นแห่กองบุญอ้อมโบสถ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็พากัน ไปทางศาลาพุ่นละครับบัดนี้พากันเดินไปทางศาลาเนาะเพื่อหน้าเอากองบุญเข้าไปไว้เด้อศาลานั้นครับ ครับตอนนี้เพิ่นก็พักการรื่นเริงไว้เนาะครับเนาะเพิ่นนัดเฮามาทำพิธีเด้อศาลาแห่งนี้ครับ ครับสำหรับเพิ่นแห่กองบุญเสร็จแล้วเพิ่นก็นำกองบุญ น่าเอาเฮามาไว้เด้อศาลาแห่งนี้เด้อครับ ตอนแรกเพิ่นก็มีการขบงันเนาะ มื้ออื่นเช้าเพิ่นก็น่ะมีการถวายกองบุญจังนะเป็นอันเสร็จพิธีครับ ครับต่อไปก็น่าเป็นพิธีทางศาสนาเนาะครับพระสงฆ์เพิ่นก็พร้อมที่น่า มาเจริญพระพุทธมนต์เนาะครับ แล้วก็ญาติโยมพี่น้องชาวบ้านละก็ก็มาพร้อมแล้วครับ อันดับต่อไปเพิ่นก็น่ามีการไหว้พระรับศีลกันครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ phu thai channel ก็ขอฝาก ให้ท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมเนี่ยครับขอขอบคุณล่วงหน้าเด้อครับเด้อ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอลาท่านผู้ชมตรงนี้ครับขอให้ทุกคนได้บุญได้กุศลโดยทั่วกันนะครับ สวัสดีครับ